กราบสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผมครูสายฟ้าครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาครับ ในช่วงนี้นะครับก็กลับมาสู่ช่วงของเรื่องเล่าห้านาที อี พี ที่หกครับโอ้โหห่างหายไปนานครับไม่ได้มาเล่าเลยจริงๆมีเรื่องเล่าเยอะนะครับก็ว่ากันไปอ่ะวันนี้ครับเรื่องเล่าของผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การหนีออกจากบ้านนะครับ วันนี้ต้องมาถ่ายในรถนะครับเนื่องจากว่าไม่มีเวลาที่จะถ่ายเลยช่วงนี้นักเรียนก็ใกล้สอบนะครับออกสอบเอ่ยเก็บคะแนนเอ่ยเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นใช้เวลาในรถนี่แหละนะครับกล้องมันอาจจะสั่นไหวใจร้อนกันไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็
Okay.
พยายามฟังกันหน่อยแล้วกัน <laughs> อ่ะมาครับจะมาเล่าเรื่องของการหนีออกจากบ้านนะครับตอนนั้นคือจำได้เลยว่าเป็นช่วงที่ผมนั้นหัดถ่ายภาพด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ก็คือเจ้ากล้องตัวใหญ่แบบนี้นะครับนี่นี่นี่กล้องตัวใหญ่อย่างนี้นะครับแล้วก็กล้องที่ ได้รับมรดกจากพี่สาวนะครับนั่นคือ Canon ห้าห้าศูนย์ ดี นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ ดี กับเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ fix นะครับแต่สมัยนั้นที่ผมเคยหนีออกจากบ้านนั้นผมใช้เลนส์ kit นะครับอ่าเลนส์ kit ก็เพื่อนเนี่ยนัดกันนะเพื่อนผมเป็นช่างภาพถ่ายสวยมากนัดกันว่าจะไปล่าช้างผมว่าเอ๊ะอะไรล่าช้างนะครับล่าช้างก็คือการที่เรานั้นจะไปถ่ายภาพทางช้างเผือกแบบนี้ครับ อ่าเป็นไงสวยไหมครับทางช้างเผือกซึ่งมัน ถ่ายยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะผมก็อยากจะไปศึกษานะประสบการณ์ในครั้งนั้นก็เลย โอเค เดี๋ยวเที่ยงคืน ออกจากบ้านกัน นะครับเที่ยงคืนผมก็นอน <coughs> นอนแต่ตื่นเต้นและอยากจะไปนะครับ สี่ทุ่มนอนรอแล้วดูวิธีการถ่ายทางช้างเผือกแล้วก็ศึกษาดูก่อนดูไป นะครับแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับการที่เราไปถ่ายจริงๆนะผมก็ดูไปพอถึงเวลาเที่ยงคืนบ้านเงียบ เงียบ คนเงียบน่าจะหลับกันหมดผมก็ออกจากบ้าน เอามอเตอร์ไซค์ออกมานะครับ ถอยมอเตอร์ไซค์ออกมาเงียบๆหมาก็เห่าเล็กน้อยถึงปานกลางนะ หมาไม่ช่วยเลยหมาที่บ้านอ่ะผมก็ถอยออกมาจนออกมาจากบ้านได้นะครับรีบขับไปหาเพื่อน อ่าขับไปหาเพื่อนเลยบอกว่าเนี่ยพร้อมแล้วเพื่อนบอกโอเค เอากล้องมาพร้อมนะพร้อมเมมพร้อมไปออกจากบ้านกับเพื่อนนะครับขับตามกันไปไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นช่างภาพเหมือนกันเป็นเพื่อนของเพื่อนผมอีกทีนึงก็ไปปุ๊บอ่าก็เดินทางกันไปครับเรามีจุดมุ่งหมายที่จะไปถ่ายก็คือที่แหลมพรหมเทพครับหรือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สวยมากของจังหวัดภูเก็ตนะไปที่แหลมพรหมเทพ ก็ไปวางเลยดู นะครับเพื่อนผมต้องใช้โทรศัพท์มือถือนะครับส่องดูดาวก่อนสมัยนั้นจำได้เลยมีแค่ iPhone เท่านั้นที่มีแอปพลิเคชันที่จะส่องนะครับดาวต่างๆดาวเคราะห์ต่างๆนะครับก็ส่องเห็นทางช้างเผือก วางตรงนี้แหละนะครับมืดมากตอนนั้นเวลาประมาณตีสอง นะครับตีหนึ่งกว่าๆเกือบตีสองก็วางขาตั้งกล้องนะครับเพื่อนก็สอนของเพื่อนนี่เขาใช้กันเอ่อเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ แบบว่า Mark ทง Mark ทู นะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นกล้องที่ full frame นะ full frame ถ่ายได้ยิ่ง ถ่ายมุมกว้างเนี่ยถ่ายเลนส์วายเนี่ยก็วายเข้าไปอีกนะครับเพราะมันไม่ได้มีการ crop ภาพเข้ามาให้แคบอะไรเงี้ยแต่ของผมก็เป็นกล้องธรรมดาก็วางขาตั้งกล้องกันเลย นะครับแล้วก็ถ่ายกันไป เป็นร้อยเฟรมเพื่อนก็สอนนะครับ ก็ได้ภาพมาในวันนั้นนะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นไง สวยหรือเปล่าสวยสิแบบที่ผมถ่ายนี่ขนาดว่ากล้องแบบ basic basic นะ เพื่อนถ่ายให้ทั้งนั้นเพื่อนตั้งให้นะเพื่อนตั้งค่านู่นนี่นั่นให้อ่ะ หลังจากวันนั้นนะพอเราถ่ายกันเสร็จฝนก็เริ่มจะตกมาเวลาประมาณตีห้าตีห้าบอกเพื่อนเฮ้ยต้องกลับแล้ว นะเพราะว่าวันนี้ ต้องไปสอนหนังสือต่อ จริงๆตอนนั้นไม่ได้สอนไม่ยังไม่เป็นครูนะครับคือเป็นนักศึกษาสังเกตการสอน อ่าต้องไปสังเกตการสอนของครูเขานะครับที่โรงเรียนก็รีบกลับมานะครับตีห้ากว่าขับลงมาจากแหลมพรหมเทพมานั่งกินข้าวต้ม อ่าก็เกือบหกโมงนะพอหกโมงก็ขับออกจากร้านข้าวต้มมาที่โรงเรียน และก็เพื่อนก็แยกย้ายกันกลับโดยสวัสดิภาพเหลือผม นะครับที่ทำงานต่อ ในขณะที่ทุกคนไม่ต้องทำงานต่อ ผมก็สังเกตการสอนนะครับในวันนั้นก็คือ เบลอไปหมดเพราะไม่ได้นอนนะครับไม่มีโอกาสที่ได้งีบเลยอ่าก็นี่งีบตอนไหนงีบตอนอยู่ห้องพักครูนั่นเองครับ โอเคและนี่ก็คือประสบการณ์หนีออกจากบ้านนะครับจนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครรู้เลยว่าผมหนีออกจากบ้าน นะครับแต่ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆนะครับทำเป็นแบบอย่างนะครับการที่เราจะออกมาจากบ้านถ้าเราเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเอ่อ ทำให้ผู้ใหญ่นั้นไม่ทราบว่าเราไปเกิดอะไรที่ไหนนะเพราะฉะนั้นควรจะขออนุญาตหรือแจ้งก่อนก็ยังดีนะหรือถ้ามันใกล้บ้านเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันใกล้บ้านโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าใครชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งให้กับครูสายฟ้าด้วยนะครับถ้าใครอยากแชร์อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยโอเคและตอนนี้ครูสายฟ้ากำลังไปโรงเรียน อีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ผมครูสายฟ้ากับเรื่องเล่าห้านาที ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ